หมั่นประชุม สอง พร้อมเพรียงกันประชุม สาม ไม่บัญญัติหรือล้มเลิกข้อบัญญัติที่ตกลงในที่ประชุม สังเกตดู สาม ข้อแรกเป็นเรื่องอะไรแล้ว ประชุมนั้นเวลาไปเจออปริหารธรรมเจ็ดจุดเด่นคือการประชุม เหมือน Sport Day อะ ปางนะโรงเรียนนาน้อยของปางนะแข่งกีฬากีฬาคุณเห็นหมดแหละแก เวลาเราประชุม Sport Day อะมันต้องมีการคุยตกลงกันใช่ไหม มติต่างๆมันออกมาแล้วอะหนังสือรุ่นหนังสืออะไรต่างๆมันมีมาแล้วก็ต้องยอมรับมติที่ประชุมนะครับและข้อสี่สังเกตดูเวลาเราเป็นเชียร์ลีดเดอร์ต่างๆเราก็ต้องมี ข้อคิดเห็นจากผู้ใหญ่เนาะมามีครูที่ปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยนะครับข้อที่สี่ให้ความเคารพและรับฟังความเห็นผู้ใหญ่และที่สำคัญข้อห้าหลักการนี้ดีมากเลย ไม่น่าเชื่อนะมุดด้าเปิดโอกาสให้กับผู้หญิง ให้สิทธิสตรีในการเสนอความคิดเห็นในการที่จะประชุมอ่ะผู้หญิงก็ต้องมีเสียงบ้างน้ำตาคลอเลยนะคะ หก เคารพบูชาสักการะเจดีย์ศาสนสถานเพื่อเตือนความทรงจำครูไกด์ถาม มันคือการสร้างอนุสาวรีย์อ่ะ ทำไมถึงต้องสร้างอนุสาวรีย์เพราะว่าเมื่อเราเห็นอนุสาวรีย์ปุ๊บมันคือตอกย้ำว่าเราคือพวกเดียวกันน่ะ อ่ะอย่างเช่นครูถามน้อง อ่ะท้าวสุรนารีคุณนึกถึงจังหวัดอะไร เห็นไหมเห็นไหมเธอรู้เลยอ่ะโอเคไหมครับและข้อที่เจ็ดเราต้องให้การอารักขาพระภิกษุ เพราะท่านเป็นผู้ทรงศีลหลักการนี้ระวังนะข้อสอบออกบ่อยและน้องรักเคยเรียนวิชาภาษาไทยเรื่องสามัคคีเพศคำฉันไหม เคยได้ยินเพศคำฉันสามัคคีเพศคำฉันเคยได้ยินกษัตริย์ลิชวีอย่างนี้ไหม ก็คือกษัตริย์พระองค์เนี้ยชื่อว่าอาชาติศัตรูเป็นกษัตริย์ของแคว้นมคธ ท่านจะไปตีแคว้นวัชชี ตีเท่าไหร่ก็ตีไม่แตกเพราะแคว้นวัชชีถือหลักธรรมที่มีชื่อว่าอะไรอปริหานิธรรมเจ็ดไม่สร้างความแตกแยกในหมู่คณะนี่นะฮะหลักธรรมนี้คือเกี่ยวข้องกับความสามัคคี